รัฐบาลไทยอ่ะ คืนนี้ลงเคาะให้ครบนะคะ คืนนี้เคาะลงให้ครบหมดนะจ๊ะอันนี้เป็นธูปนะแม่มองเห็นไหมเดี๋ยวถ้ามองไม่เห็นหนูหันให้ดูทีเดียวก็ได้ เปมเข้าไปเอากระดาษกับปากกาให้บอส เมื่อคืนนี้อ่ะหนูไลฟ์ต่อใช่ไหมเมื่อคืนไลฟ์ต่อแล้วทีเนี้ยก็ ขอแนวทางกับพี่สตาร์ทในท้องอะนะวนแบบเอาเลขมาวนที่ท้องอะแล้วเดี๋ยวหนูเขียนให้หน้าไลฟ์ เดี๋ยวเขียนให้ว่าได้เลขอะไรใครอยากเข้ากลุ่มกดนะคะใครอยากเข้ากลุ่มกดได้เลยนะคะที่ปักหมุดอยู่นะเข้ากลุ่มฟรีนะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีลงแนวทางครบทุกหวยทุกหุ้นหุ้นฮานอยลาวรัฐบาลไทยลงครบใครกดเข้าทันก็คือกดเข้าเลยนะจ๊ะใครกดเข้าทันก็คือได้เข้าเลย ใครกดเข้าทันคือได้เข้าเลยไม่เสียค่าใช้จ่ายตอนแรกเก็บค่าเข้า99 บาททีนี้ก็เลยขี้เกียจเก็บเปมพี่หยิบเองถ้าหยิบแล้วหยิบไม่ได้ไม่ต้องหยิบเดี๋ยวหยิบเองเอามานี่เลย เพราะว่าเนี่ยเห็นป่ะพอหยิบแล้วมันเป็นแบบเนี้ยมันเสียเวลา ลาวนี่เลยค่ะกำลังจะไปลาวให้อันนี้หนูจุดธูปลาวอยู่นะจุดธูปลาวอยู่นะเดี๋ยวหันให้ดูทีเดียวนะแม่ เดี๋ยวหนูหันให้ดูทีเดียวนะคะเพราะว่า ลมมันพัดอะมันตีตาหนูด้วยเวลาอยู่นี่แต่หนูให้ดูนี่นะตัวแรกมาแล้ว ตัวแรกมาแล้วนะจ๊ะใครเข้าไม่ได้ไม่ต้องเข้าจ้ะใครเข้าไม่ได้ไม่ต้องเข้าเอาที่คนเข้าได้ ใครเข้าไม่ได้ไม่ต้องเข้าเอาที่คนเข้าได้อันนี้หนูพูดตรงนะเพราะหนูให้เข้ากลุ่มฟรีเนาะคนเข้าได้เข้าเลยคนเข้าไม่ได้ก็ผ่านนะจ๊ะก็ไม่ต้องเข้าใครเข้าได้เข้าเลยนะคะพวกเปิดให้เข้าฟรีนะคะเข้าไม่ได้หนูก็ไม่รู้จะนั่งง้อนั่งอะไรแล้วแม่ใครเข้าไม่ได้ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าไม่ต้องเอาแนวทางแค่นั้นเองเอาคนที่เข้าได้ เนี่ยลิงก์ที่เม้นอยู่ตอนนี้มิจฉาชีพอันจริงก็คือที่ปักหมุดอยู่นะคะอันจริงคืออันที่ปักหมุดอยู่โอเคไหม โอเคไหมใครจะเข้ารีบนะจ๊ะใครจะเข้ารีบเลยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เข้าได้แล้วขอบคุณนะคะอีมิดมาตลอด หนูว่าขอสตาร์ทนะอันนี้คือขอน้องสตาร์ทได้เลขนี้ หนูอ่ะขอสวัสดี400คนดูนะคะหนูขอสตาร์ทได้เลขนี้ขอสตาร์ทได้เลขนี้นะคะ แล้วทีเนี้ย ใครที่รอเลขธูปกำลังจุดอยู่แม่เดี๋ยวจุดธูปหมดหนูหันให้แคปหน้าจอพร้อมกันเลย ธูปจุดหมดหนูหันให้แคปหน้าจอพร้อมกันใครจะเข้ากลุ่มฟรีกดเข้าได้เลยค่ะใครจะเข้ากลุ่มฟรีกดเข้าได้เลยหนูเปิดให้เข้าฟรีนะแม่นะเนี่ยคอมเมนต์น่ะมิจฉาชีพเม้นอยู่แม่ไปกดมิจฉาชีพอันจริงหนูเปิดให้เข้าแล้วให้เข้าฟรีๆแล้วแม่ก็กดเข้า อันจริงหนูเปิดให้เข้าฟรีๆแล้วแม่ก็รีบกดเข้าเนาะ เป็นกลุ่มแนวทางนะคะแบ่งปันแนวทางให้ฟรีนะจ๊ะแบ่งปันแนวทางให้ฟรีเพราะว่าหนูไม่ได้ไลฟ์หลายวันเลย ไม่ได้ไลฟ์หลายวันเลยอะดูดิมิจฉาชีพเต็มเลยเนี่ย นามิทับทิมกรอบมีแต่มิจฉาชีพเนี่ยคอมเมนต์อยู่ตอนนี้คือมิจฉาชีพนะแม่ หนูก็ไม่รู้ว่าจะบล็อกยังไงมันไม่มีโปรแกรมที่มันจะสามารถแบบ บล็อกมิจฉาชีพได้ ใครจะเข้ากดเข้าได้เลยใครกดเข้าไม่ได้ไม่ต้องเข้านะใครกดเข้าไม่ได้ผ่านไปเลย ใครกดเข้าไม่ได้ก็รอเสียตังค์เอานะแม่ ใครกดเข้าไม่ได้ก็รอเสียตังค์เอาเด้อส่วนใครกดเข้าได้กลุ่มฟรีกดเลย ใครกดเข้ากลุ่มฟรีได้กดเลยนะจ๊ะ โอเคไหม ง่ายมาก ไม่ได้ไปไหนเลย ปิดเม้นมันปิดไม่ได้ไหมในเฟซอะ ในเฟซมันปิดไม่ได้ไหมแม่แต่หนูชอบให้เม้นน่ะเพราะว่าลูกค้าบางทีเขาเม้นก็เม้นได้เม้นคุยกันด้วยอย่างเงี้ย หนูว่ามันม่วนจอยกว่า ธูปตัวแรกมาแล้วแม่ธูปตัวแรกมาแล้วสวัสดี480คนดูด้วยนะคะ ธูปตัวแรกมาแล้ววันนี้หนูมั่นใจว่าลาวแตกดูไลฟ์ให้ทันนะคะดูไลฟ์ให้ทันฟังนะชอบความกดเข้าใช่เอาพี่บีหนูพูดตรงนะหนูพูดตรงคือหนูให้เข้ากลุ่มฟรีแล้วไงคือปกติต้องเสียตังค์ถูกไหมปกติต้องเสียตังค์แล้วหนูให้เข้ากลุ่มฟรีแล้วถ้ากดเข้าไม่ได้ก็คือผ่านไปเลยนะคะ กดเข้าไม่ได้ก็คือผ่านไปเลยเพราะหนูให้เข้าฟรีแล้วอะถ้าอยากเข้าก็คือกดเข้านะคะกดเข้าได้คือเข้าได้เข้าไม่ได้ก็คือไม่ได้แค่นั้นเองมิจฉาชีพเม้นอยู่อะถ้าแม่ไปเชื่อมิจฉาชีพแล้วแม่โดนหลอกแทงหวยไม่ได้ตังโดนหลอกโดนดูดเงินจากบัญชีโดนหลอกโอนเงินก็คือไม่ต้องมาอ้อนวอนกับหนูหนูไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น หนูไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นโอเคไหม นะจ๊ะเนี่ยอีบัวลอยไข่หวานเนี่ยมิจฉาชีพ อีบัวลอยไข่หวานนั่นคือมิจฉาชีพอีเนี่ยตัวจริง หนูเปิดให้เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นกลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใครอยากเข้าก็คือกดเข้าได้เลยนะคะใครอยากเข้าก็คือกดเข้าได้เลยเฮ้ย ธูปตัวที่สองมาแล้วแม่ เอา ธูปตัวที่สองมาแล้วใครเข้าได้พิมพ์เข้าได้ให้หนูหน่อยนะเดี๋ยวเลขธูปหนูแบ่งปันหน้าไลฟ์เลยนะคะชื่อเฟซมิดบัวลอยไข่หวานบ้านนอกมากเอาจริงนะพี่บีไม่ใช่เลยเลยนะมันรีบตั้งโดนบล็อกไงรีบตั้งรีบทำเฟซใหม่อะไรเงี้ยมันก็เลยรีบมันก็เลยตั้งแบบนี้บางคนตั้งแบบพิมพ์อะไรไม่รู้งูปลามาด้วยซ้ำ บางคนพิมพ์มามั่วเลยด้วยซ้ำ สวัสดี500คนดูนะคะใครจะเข้าบ้านกดเข้าได้เลยนะคะใครเข้าได้แล้วพิมพ์เข้าได้แล้วให้หนูด้วยนะใครเข้าได้แล้วพิมพ์เข้าได้แล้วให้หนูหน่อยนะเดี๋ยวหนู แม่ เลขธูปมา2ตัวแล้ว ยังไงดี แม่เลขธูปมา2ตัวแล้ว หรอ เดี๋ยวให้แคปเองนะ เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอเอง ใครกดเข้าไม่ได้ไม่ต้องเข้าค่ะกดเข้าไม่ได้ไม่ต้องเข้าให้คนอื่นเข้า ใครเข้าไม่ได้ไม่ต้องเข้าเอาคนที่เข้าได้เข้าเข้าไม่ได้ไม่ต้องเข้าดูแนวทางที่แบ่งปันหน้าไลฟ์คนที่เข้าได้เข้าไปเอาในกลุ่มกลุ่มเหมือนกันค่ะลงแนวทางเหมือนกันครบทุกกลุ่มเลยค่ะหุ้นฮานอยลาวรัฐบาลไทยลงครบ เนี่ยพอมิจฉาชีพคอมเมนต์ไปกดเข้าของมิจฉาชีพได้แต่กดเข้าของหนูไม่ได้มิจฉาชีพคอมเมนต์เต็มเลย เยอะมากเยอะสุดๆตอนเนี้ย มาเป็นขนมหวานเลย เห็นปะมิจฉาชีพมาแบบรัวเลยรัวมาก เลขธูปตัวสุดท้ายค่ะหัวยังไม่มาเลยแม่ เดี๋ยวเลขธูปมาครบปุ๊บอะหนูแบ่งปันเลยนะ เลขธูปมาครบหนูแบ่งปันเลยนะเดี๋ยวลงเลขธูปให้ในบ้านนะจ๊ะ แม่จ๋าฟังหนูนะอันนี้หนูขอสตาร์ทสวัสดี600คนดูด้วยอันนี้หนูขอแนวทางกับน้องสตาร์ทนะขอแนวทางกับสตาร์ทเมื่อคืนนะคะสตาร์ทให้578สตาร์ทให้578สตาร์ทให้578แล้วตอนเย็นก็จะไปสวดมนต์นะคะหนูสวดมนต์ทุกวัน มิตรเยอะมากจริงอันนี้เรื่องจริงมิตรเยอะมากเนี่ยมันจะเมนไม่หยุดเลยแต่ว่าหนูจะยังไม่ลงนะเพราะว่าให้ แอดมิน เขาได้บล็อกมันก่อน แม่ในกลุ่มเข้าได้อีก70คนสุดท้ายในกลุ่มเข้าได้อีก70คนสุดท้ายใครจะเข้ารีบเข้าเลยกลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าเข้าแนวทางลงครบทุกชุดหุ้นฮานอยลาวรัฐบาลไทย แนวทางลงครบทุกชุดหุ้นฮานอยลาวรัฐบาลไทยใครที่ยังไม่ได้เข้ารีบกดเข้าหนูเปิดให้เข้าฟรีไม่ต้อง F ของไม่ต้องซื้อของให้เฉพาะวันนี้ใครจะเข้ากดด่วนใครจะเข้ากดด่วนอีก50คนสุดท้ายจ้ะอีก50คนสุดท้ายจ้ะ อีก50คนสุดท้ายจ้ะใครจะเข้ากดด่วนเลยจ้ะ ใครจะเข้ากดด่วนเลยจ้ะ แนวทางมีครบเลยค่ะหุ้นฮานอยลาวรัฐบาลไทยอันนี้เป็นแนวทางที่หนูขอสตาร์ทนะหนูไม่รู้ว่ามันจะมานอยมาลาวมาไทยแต่หนูขอน้องสตาร์ทให้อันนี้มา สตาร์ทให้เลขนี้หนูมา เข้าไม่ได้ไม่ต้องเข้าแม่เข้าไม่ได้ไม่ต้องเข้านะเอาคนเข้าได้ เอาคนเข้าได้เหลือ20ที่นั่ง เหลือ20ที่นั่ง จะเต็มแล้ว เหลือ20ที่นั่งจะเต็มแล้ว ใช่ มิดมาเป็น10กดเข้าได้ใครกดเข้าได้ก็คือเข้าเลย เอาเลขธูปตัวสุดท้ายมาแล้วแม่ มิจฉาชีพเยอะมากอะแต่หนูชอบนะพอเวลามันเมนแล้วเราได้บล็อกไงไม่งั้นมันจะไม่ได้บล็อกอะมันก็จะแบบ แอบแฝงตัวเองไปเรื่อยพอบล็อกไปแล้วก็จบ บล็อกไปแล้วก็จบไป เต็มนะคะเต็มนะ เดี๋ยวรอธูปไหม้หมดก่อนนะรอแป๊บหนึ่งนะ มิจฉาชีพเยอะจัด ตัวสุดท้ายไม่จะหมดแล้ว อ๋อมันจะมาแนวนี้ดี มันจะมาแนวนี้ตี เดี๋ยวขอลงแนวทางในกลุ่มแป๊บหนึ่งเด้อ ใครเข้าได้เข้าเลย แป๊บนึงนะแนวทางได้แล้ว แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้นี่ห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์นะมิจฉาชีพนะปกติไลฟ์ TikTok ช่องไหนช่องใหม่เลยค่ะพิรดาบารมีปู่519พิรดาบารมีปู่519เลยช่องใหม่เลยเพราะว่าช่องหลักบินไปแล้ว800,000 กว่า 800,000 กว่าบินไปแล้วเรียบร้อยแม่ ว้าวฉันทันแป๊บนึง รอแอดมิน run แป๊บนึงเด้อ รอแอดมิน run แนวทางแป๊บนึง ใครได้เข้ากลุ่มแล้วอะ ดูแนวทางในกลุ่มเลยนะจ๊ะ เพราะว่าในกลุ่มเนี่ย ลงแนวทางให้ครบทุกชุด รอแอดมินแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนูให้แคปรอแป๊บหนึ่งให้แอดมินเขาลงในกลุ่มก่อนนะ ให้แอดมินเขาลงในกลุ่มก่อนนะเดี๋ยวป้ามิจฉาชีพเยอะมากมันจะใช้หน้าหนูอะแต่ว่าใช้ชื่ออื่นเพราะว่ามันปลอมหลายคนพอปลอมหนูหนูบล็อกมันมันก็ไปปลอมคนอื่นต่อ พอแบบพอหนูบล็อกมันปุ๊บใช่ป่ะมันก็ไปปลอมคนอื่นต่อก็ไปหลอกคนอื่นต่อไปปลอมเป็นคนนั้นคนนู้นคนนี้ต่อ เอา สรุปว่าลง แอดมินกำลังรันรอแป๊บเด้อ จะลงอีกไม้หนึ่งต้อง อ่านก่อน มิจฉาชีพเม้นเต็มเลยนะคะไม่รู้แอดมินบล็อกไหมทำไมเม้นเต็มขนาดนี้ ลิงก์ในเม้นมิจฉาชีพทั้งหมดเลยค่ะ ลิงก์ในเม้นคือมิจฉาชีพทั้งหมดเลย เนี่ยที่มันกำลังเม้นอยู่ตอนนี้มิจฉาชีพจ้า มีอะไรให้เขาคุยกับคนอื่นเลยเพราะว่าไม่ต้องรอคุยกับหนูหนูทำงานหนูไม่คุยอะไรอยู่แล้ว อ๋อถ้าทำคือเข้าไปข้างในได้เลยมันไม่ได้ยินข้างนอกอยู่แล้วไปเลย ทำได้แป๊บเดียวหนูก็เสร็จแล้วเข้าไปเลย ไอฟิล์มมันนอนอยู่อ่ะ บอกมัน กดไปแล้วเป็นไรไหม บางคนอาจจะโดนดูดเงินออกจากบัญชีอันนี้หนูไม่รับผิดชอบนะหนูแจ้งก่อนนะเพราะว่ามันเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ และลูกค้าโดนดูดเงินออกจากบัญชีกันเยอะมากหนูแจ้งแค่ว่าหนูไม่รับผิดชอบลูกค้าไปเข้ากลุ่มมันไปทำอะไรเกิดอะไรขึ้นก็ตามหนูไม่รับผิดชอบนะ หนูไม่รับผิดชอบนะแคปเลขทูบนะคะ แคปเลขทูบนะ เจอกัน รอกรีดหวย